เอาใหม่ลูกเอาใหม่
สวัสดี
ทำรอๆลูกสวัสดีครับก้มหัวลงด้วยครับ
สวัสดีครับ
เอามืออย่าเพิ่งปล่อยสิลูกมืออย่าเพิ่งปล่อยก้มหัวลงด้วยครับ
สวัส
สวัสดีครับก้มหัวลงด้วยครับสวัสดีครั
ดี ครับ
บ ก้มหัวลงดีๆ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อย่าเพิ่งเอามือออกสิแบบนี้สวัสดีครับก้มหัวลงด้วยครับ
สวัสดี
ก้มหัวลงด้วยครับ
ของ
ก้มหัวลงด้วยครับสวัสดีครับ
แม่ปัญญา
ใครนายบัวคำ
นายบัวครับ
สวัสดีครับแม่กุ้งก่อน
สวัสดีค่ะ
มือทำดีๆลูก เร็วๆสิเท้าชิด เท้าชิดครับ
อายุไม่กุ้งก่อน
โอ้ยเดี๋ยวสวัสดีครับก่อนแม่กุ้งจะให้ถ่ายรูปแม่กุ้งสวัสดีครับก่อนลูก เร็วๆเอาถ่ายรูปแม่กุ้งทีนึงค่อยสวัสดีครับนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองสาม เร็วๆหนึ่งสองสาม แชะ นี่ แชะ โอเคทีนี้สวัสดีครับ
อายุ
ถ่ายรูปพี่มิ้นก่อน แชะ ทีนี้มาสวัสดีครับก่อนครับแถวตรงครับแถวตรงครับ สวัสดีครับก้มหัวลงด้วยลูก
สวัสดีครับ
ก้มหัวลงด้วยครับอย่าเพิ่งปล่อยมือสิลูกทำดีๆน้องกันเกา เอามองหน้าแม่นี่สวัสดี
สวัส ดี ครับ
สวัสดีครับแม่รอๆทำไมล่ะลูก
สวัสดีครับแล้ว
เอาพนมมือสิครับ ก้มหัวลงด้วยครับ
ครับ
เอา
เร็ว